นี่ขยับ น้ำมันจ้ะกระเทียมพริก ใส่ลงไป เทียมพริก
อืม
หอม หอมห่วย
หอมแบบเข้มข้น
ผัดกะเพรา หมูสับจ้าใส่ลงไปเลย สับ ผัดกะเพราอีกแล้ว
แค่นี้ใส่พริกใส่อะไรไม่ได้นะ
ฮะ คนนี้แหละ ใส่อะไรก่อน
เอาเลย
ปลาหมึกหนวด ปลาหมึก ใส่ลงไป ปลาหมึก เบนอยากกินนี่แหละ พูดแต่เมื่อคืนบอกผัดกะเพราให้กิน
กินผมแห้งหรือเปล่า
บอกผัดกะเพราให้กินหน่อยนะแม่ อยากกินผัดกะเพรา กุ้งจากกุ้งครึ่งกิโลปลาหมึกโลหนึ่งใส่ลงไปเลยจ้ะ
หมูสับเหรอ
หมูสับ น่าจะประมาณ2 ขีด
ขีด
2 ขีด มันมาเองเห็นไหมไม่ได้ใส่นะ เองเห็นไหมล่ะ เองเห็นแม่ใส่ไหมล่ะ
เดี๋ยวกินไปแห้งๆแต่ว่าเราก็ใส่เยอะไงมันน้ำมันออกมา
เดี๋ยวผัดน้อย
ขอผัดหน่อยดิ
ฮะ
ขอผัดหน่อย
จะผัดยังไงเองอยู่ฝั่งโน้นจะผัดยังไง เบาๆแล้วมันระวังเอาน้ำกระเด็น ชวนเขามากิน กินผัดกะเพรากับเบนนะเจ้าครับ
ไม่ลงมาหรอก
เป็นคนไม่หยิบมั้ย รอให้น้ำมันแห้ง
แต่ก็ต้มยำนะ
เองทำเองแม่ใส่อะไรแม่ก็ไม่ได้ใส่
ทำกินคนเดียวก็ใส่ทำกินคนเดียวก็ไม่ใส่เยอะขนาดนี้แล้วทำกินคนเดียวนะ
มาจากไหน ตามเขาเรียกอะไรตาม เราทำเยอะใช่ไหมมันก็มาเยอะ
กุ้งน่าจะแก่นะ
เดี๋ยวแม่มานะ
ครับ
ลืมปิดนะ มันหอยลงไปจ้าน้ำมันหอยน้ำมันหอย กะเอาพี่วิน
กะเอากะเอา
กะเอาตามใจ ชอบ ช็อต ขาเหลืองขาเขียวหมด
ใส่ฝาน้ำตาลสารส้ม
ขาส้มขาเขียวหมด ใส่ลงไป รสดีใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรสใส่ลงไปใส่หลายแซ่บหลายคือเก่า ผงนัว น้ำตาล1ช้อน ช้อนครึ่ง หอมโรเบิร์ต
หอม เค็ม
กินหอมว่ายังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยลืมใส่น้ำปลา
กิน กินนะหอม <coughs> แต่หอมแบบเค็มๆ
ยังไม่ใส่น้ำปลาเลย
อ๋อเหรอ
ใส่ถั่วลงไปจ้าถั่วฝักยาว ใส่ไปเลย มีหยังก็ใส่ลงไป กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินคือเก่า เนาะเบน สวยงามตามท้องเรื่อง
ผัดกะเพราขาดไข่ดาวไม่ได้ต้อง
ใบกะเพราจ้าใบกะเพรา ใส่ลงไป ใส่หลาย
โอ้
แซ่บหลาย
ใส่ซะแบบ
อุ้ยอันเนี้ย กะเพรา ปลอดสารพิษเลยนะเบน
นึกว่ากินผัดผักเลย
หอมเลยเริ่มหอมเห็นปะ มาได้จ้าเด้อมากินผัดกะเพรากับแม่เพ็ญนะจ้า แม่เพ็ญพากินจ้า
สีดูไม่สวยเลย
สีสวยปะ
มันตัดกันเกิน
สีส้ม
ส้มเขียวมันดูตัดกันเกินมันดูไม่น่ากินนะครับ
ตัดกระร้อน
แต่ก็ รสชาติเป็นได้สุด
กินผัดกะเพรากับแม่เพ็ญนะจ้ากะเพราฮ้อนๆผัดกะเพราฮ้อนๆอากาศก็ฮ้อน
ร้อนมาทุกอย่าง
อากาศก็ฮ้อนผัดกะเพราก็ฮ้อน แซ่บแซ่บแซ่บ สุกแล้วจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มากินผัดกะเพรากุ้งปลาหมึกหมูสับกับแม่เพ็ญนะจ้า ผัดกะเพราอีกแล้วจ้า แซ่บๆจ้า มาเด้อจ้าเด้อ สุกแล้วสุกแล้วแซ่บๆยั่วๆ มาจ้ามา กินกับแม่เพ็ญจ้า ผัดกะเพรากุ้งปลาหมึกหมูสับจ้า มาจ้าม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 า ฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย